เหนือเวฟ110 i สตาทมือปี59ครับ ตัวนี้แต่งสวยภายนอกครับ ลองสตาร์ทให้ดู เครื่องนิ่มๆเลยครับ สำหรับ เวฟ110 i ปี59ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 29,500 บาทรวมโอนนะครับ รับประกันตัวเครื่อง 2 เดือนนะครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ